ทำอะไร
ทำอันนี้ดูกาแฟ
ชงกาแฟอะ
เค็ม
อะไรนะ
มันเค็มอ่ะ
นั่นคืออะไรนั่นที่ใส่ ใส่อะไรลงไป
กาแฟจากกินนะให้พี่เจ้ากินได้ไหม
ให้ใครกินนะ
จ๊อบ
พี่ท็อปไม่กินกาแฟ
พี่เบากินเหรอ
ชงไว้ให้ลุงบ่าวนะ
ป้าทำไม
ให้ใคร
ไม่ต้องเบา
จริงอะ
แช่ได้ปะนี่เด็กๆที่ชาลองคิดแช่ ตัวอย่างนี้
ซันจิ
ต้องชงกาแฟ
นั่นนะ เดี๋ยว มาชงกาแฟเสร็จก่อน
ชงกาแฟ
มาเร็ว
ครับผม
ครับผมอะไรนะ
ครับผมรับทราบครับ
เอา
กาแฟ
นี่อะไรนะ
น้ำปลาสยานใส่กัน
เดี๋ยวชาคอยแกะเดี๋ยวแกะทีหนึ่ง
กาแฟเหรอป้า จะได้ ชอบเราจะที่บ้านเล่นกับโพลี่ ได้พอได้ตัวสามดาวพอได้ตัวไหม
นะรอครับชงกาแฟแล้วครับ มีผู้ช่วยครับ
กะ
โอ้ย เติมอะไรครับกำลังเติมอะไร
ไปไหน
ครับจะชงกาแฟให้ใครนะ
ลุงบ่าว
<laughs>
ชงให้ลุงบ่าวเหรอ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
ถ้าลุงบ่าวไม่กินนะ
บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เดี๋ยวช้อนมีไหม ฮะ
เสร็จยัง
เสร็จแล้วครับไม่
ไหน
ควรหรอคนเลย
ไหนโชว์ดิ อัจฉริยะมาก เด็ก3 ขวบชงกาแฟ
เสร็จแล้วครับ ไม่ควรหรอ ไม่ควรหรอน้องกัฟ ไม่ใช่นะ คนกับช้อนไม่เอาช้อน ดูละ น้องกัฟไปอยู่ที่กันเลยเดี๋ยวพี่ โอเค มาแล้วช้อนเราไปนึง คนเลยคน โอ้โห สาบ้านนะ ยาฮู หนามกไปหลุดที่ไทยอะ
โอเค เสร็จแล้วยัง
เสร็จแล้ว
เอาไปแช่ตู้เย็นไป แช่ตู้เย็นนะลุงบ่าว
เดี๋ยวไป
นี่ตู้เย็นข้างนอกนี่ อ้าว
นอนจังให้น้องรับเลย
ถ้าไปเกิดประตูให้พี่ชา โอเค
ไปน้องครับไปพี่ช้าหลังวะ ตัวอะไรยี่ตัวเลย
กดไลค์ก่อนกดไลค์
ชอบก่อนครับ
กดไลค์ก่อน
ไปด้วยแต่จะตามทำงานต้องปีนไปต้นนะ